1 ตุลา 2561 นะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ว่าเราจะเตรียมตัวกันยังไง อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดเราคิดที่จะเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ อย่างแรกสุดเลยก็คือเรื่องของอาหารเสริมนะครับ ว่าเราต้องมีอาหารเสริมอย่างเพียงพอนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีอาหารเสริมอย่างเพียงพอ ใบมันสำปะหลัง ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็อ้อย ฟักทอง หรือผักบุ้งอะไรอีกหลายๆอย่างที่ผมลงให้ดูนะครับ อย่างผักชายาคะน้าเม็กซิกันมันก็กินนะครับ หรืออย่างพวกที่เรารู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยว พวกร้านอะไรพวกที่มีเศษอาหาร หรือ พวกกล้วยทอดนะครับ พวกกล้วยทอดที่เขาปอกเปลือกกล้วยนะครับ อันนั้นก็ดีนะครับ พวกนี้ก็คือเราก็หาเกี่ยวกับกลุ่มที่มันเชื่อมโยง ที่เราสามารถที่จะมีอาหารเสริมได้นะครับ ยกเว้นก็ครับ ก็คือเรื่องของผักตลาดสดนะครับ อันนั้นก็คือทิ้งไป ไม่เอา เพราะว่าถ้าเกิดเอามานี่ เอามาให้กินนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่า ตายแน่ๆครับผม เรื่องของผักตลาดสดนะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะกินผักตลาดสดนะครับ ผมใช้คำว่าเกี่ยวกับเรื่องของมาจากแหล่งตลาดใหญ่นะครับ ไม่ใช่ตลาดของ คนที่เรารู้จักนะครับ อย่างคนที่เรารู้จักหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ย ในแต่ละชุมชนก็จะมี ผู้ที่ชอบนิยมชมชอบเกี่ยวกับพวกเกษตรอินทรีย์ก็มีนะครับ อย่างนั้นก็พอได้นะครับผม แต่หลักใหญ่ของเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีแหล่งอาหารแบบนี้ แหล่งอาหารแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ พอจากตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็น่าจะหรือควรจะหาเกี่ยวกับเรื่องของลำ เตรียมตัวเอาไว้ด้วย อย่างพวกโรงสีใหญ่เงี้ย เราก็ไปซื้อมาสต็อกหรือมาตุนก็ได้นะครับ โรงสีใหญ่ลำละเอียดลำสวยๆเนี่ย ลำอ่อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 250 ถึง 280 บาทนะครับ แต่ยังไงมันก็ยังถูกกว่าไอ้หัวอาหารนะครับ ให้เราพิจารณาตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา เน้นเกี่ยวกับเรื่องของหัวอาหาร 100% ถ้าเกิดว่า เราเลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงได้ไม่ตาย สมมุติว่ามันได้สัก10 โลนะครับ 10 โล ก็อย่างที่เคยแนะนำไปในแทบจะทุกคลิปนะครับ เราต้องคำนวณให้มันเป็นนะครับ ถ้าเกิดคำนวณไม่เป็นคำนวณไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดเนี่ยมันเสียเวลาเปล่านะครับ เลี้ยงได้ไม่ตายจิ้งหรีดได้เยอะ แต่ก็คือว่าพอขายแล้วกำไรนิดเดียว อย่างที่สองที่เราต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของตลาดนะครับ ตลาดเนี่ยก็หมายถึงว่าแหล่งที่เรานำสินค้าออกไปจำหน่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างเราขายตามท้องตลาดตามเรามีกำลังที่จะไปขายตามตลาดนัดเนี่ยขีดละ20 3ขีด50 หรือโลละ150 180 อย่างเงี้ย อย่างนี้มันก็ดีนะครับผม อย่างเงี้ยก็มันก็น่าที่จะสนใจ ควรที่จะเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในแหล่งที่มี เขาเรียกว่าอะไรการแข่งขันกันค่อนข้างสูง แล้วก็ราคามันตกต่ำ คือลักษณะหรือพวกที่ขายส่งกันกิโลละ 85 ถึง 90 อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ต้องคิดให้มันเยอะๆนะครับ คำนวณตัวเลขให้มันเป็นนะครับ ต้องคำนวณนะครับ เราทำอะไรเราต้องคำนวณ เราต้องใช้หลักเหตุผลนะครับ ถ้าเกิดเราไม่คำนวณเราไม่ใช้หลักเหตุผล สินค้าเราดี สินค้าเราดี สินค้าเราเยอะ แต่พอทำไปแล้วเนี่ยกำไรมันนิดเดียว กำไรมันนิดเดียวแล้วหักลบต้นทุนเนี่ยมันเหลือน้อย แล้วก็นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าบางครั้งบางจังหวะที่มันเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย เราจะเจ็บตัวไหมเจ็บเยอะเจ็บมากเจ็บน้อยอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องคำนวณอีกนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งในการคิดนะครับ เรื่องที่3เนี่ยก็คือเรื่องของ จังหวะในการเลี้ยงนะครับ จังหวะในการเลี้ยงมันก็จะพ่วงต่อมาจากไอ้ข้อ1ข้อ2นะครับ เรื่องของอาหาร เรื่องของการตลาดอาหารก็คือถ้าเกิดเราเลี้ยงรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยในจำนวนหลายๆบ่อเนี่ย มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นอาหารบางทีเราอาจจะหาไม่ทันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงอย่างเว้นช่วงก็คือ2บ่อ อาทิตย์ละ2บ่ออย่างเงี้ยถ้ามันหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยอาหารมันก็จะเบากว่า นะครับ แล้วก็การตลาดเวลาเราไปค้าไปขายไปเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนได้ง่าย ก็จะคล่องกว่านะครับผม นี่คือเราต้องคำนวณให้มันออกนะครับผม และอย่างเพราะว่าถ้าเกิดว่าคำนวณออกอย่างเงี้ย การขายไข่เราเนี่ยผลพลอยได้เนี่ยมันก็จะหมุนไปด้วยนะครับผม การเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่แพร่หลายนะครับ ตามท้องตลาดตามห้างสรรพสินค้าเราเห็นสินค้าหรือตัวจิ้งหรีดเนี่ย มีขายอยู่ทั่วไปนะครับ จิ้งหรีดนี่ถือว่าเป็นแมลงเศรษฐกิจตัวจริงนะครับตัวจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้หลักเหตุผลอย่างที่ว่าเนี่ย เหตุผลที่ว่าเนี่ยเราก็จะ มีโอกาสที่จะไปรอดแล้วก็อยู่รอดได้นะครับผมส่วนท่านไหนที่คิดที่จะ เลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อการส่งออกต้องศึกษาให้ดีนะครับผมก็อย่างที่เคยบอกผมเคย ส่งที่อุดร เรื่องการขายส่ง เผื่อที่เขาจะไป ขายที่เยอรมันนะครับ ปรากฏว่าเขาให้ผมงด หัวอาหารงดอาหารนะครับงดอาหารเลยก็คือรู้สึกว่าจะ3วันตอนนั้นนะครับ3วันจิ้งหรีด10โลเหลือ3หรือ4โลเนี่ยแหละเลิกเลยคือไม่ไปเลย นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะเข้ากลุ่มในเรื่องของคนที่จะไปขายจิ้งหรีดส่งจิ้งหรีดให้เขาแล้วเพื่อที่จะไปส่งออกเนี่ย ควรที่จะถามรายละเอียดให้มันเรียบร้อยให้มันชัดเจนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เกี่ยวกับเรื่องของลูกฟาร์มเนี่ยระบบลูกฟาร์มเนี่ยก็จะมีมาเยอะ เยอะมากนะครับผมไม่ว่าเรื่องของจะเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ระบบลูกฟาร์มก็จะมีเข้ามาเพราะฉะนั้น เกษตรกร ควรที่จะศึกษาให้ดีให้รอบคอบก่อน